วันนี้เรามาลองเปิดกล่อง Matchbox ดูบ้างนะครับ ในกล่องนี้มีรถอยู่ 24 คัน พอดีผมได้มาจากร้านค้านะครับ ตั้งแต่เขายังไม่เปิดกล่องเลย ผมก็เลยซื้อมา อยากรู้ไหมครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง เราไม่เคยเปิดกล่อง Matchbox กันเลยนะครับ ปกติเปิดแต่ Hot Wheels คราวนี้เรามาดูกันครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ถึงจะขายจากบริษัท Mattel เหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าปกติเนี่ย Matchbox ซื้อได้ที่ไหนเป็นลังแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอบคำถามก่อนเลยว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าซื้อที่ไหนในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ลังนี้เป็นลัง A2022 ของ Matchbox นะครับ เปิดมาคันแรกเป็น Mazda Miata นะครับ โอ้คันนี้เปิดประทุนขาวๆสวยๆนะครับ ด้านข้างมีรูปสปอนเซอร์ด้วย คันที่ 2 ของลังนี้ครับ Mazda Miata เหมือนกันนะครับ คันที่ 2 คันที่ 3 ใครว่า Matchbox ไม่มีรถการ์ตูนก็ไม่ค่อยการ์ตูนเท่าไหร่นะครับ รถขายไอศครีมนะครับไอศครีมแวนแต่เขาเขียนว่า Ice Cream King คันนี้นะครับ Choco Mocha อู้คันนี้เป็นคันน่าเก็บนะครับ เพิ่งออกลังนี้เป็นครั้งแรกด้วย Mitsubishi 3000 GT หรือ Mitsubishi GTO นะครับ ออกมาเป็นสีดำ เพิ่งเคยเห็นผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แล้วก็ Volkswagen Beetle เปิดประทุนนะครับ รถปี 2019 โอ้ สีใหม่นะฮะ สีนี้ก็ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ว่าตามภาษา Matchbox เนาะทุกอย่างจะดูแบบค่อนข้างจะสมจริงนะครับ มา Volkswagen Beetle อีกหนึ่งคันนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก Mitsubishi GTO อีกหนึ่งคัน ได้2คันนี้ก็อุ่นใจหน่อยนะครับ แล้วก็ Ford รถตำรวจนะครับ NYPD อันนี้ก็จะเป็นล้อพลาสติกนะครับ ทุกคัน แล้วก็คล้ายๆกับ Hot Wheels ก็คือแต่ละปีเนี่ยอาจจะออกมาลายไม่ซ้ำกันสีไม่ซ้ำกันนะครับ อย่างเช่นปีนี้ก็เพิ่งออก NYPD มา ก่อนหน้านี้อาจจะออกเป็นแบบรถ Sheriff นะครับ Skidster รถตักดินก็มีนะสำหรับสายที่ชอบรถก่อสร้างนะครับแหมแล้วมันก็ดูสมจริงดีนะฮะแล้วคันนี้ครับ 1949 Curtiss Sport Car นะครับ รถสปอร์ตย้อนยุค ออกมาในปี 1949 ก็เพิ่งออกปีนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นรถคันนี้เหมือนกันมาพร้อมกันนะครับMatchbox เขาก็จัดง่ายดี รถคันเดียวกันเขาก็จะต่อกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ Jeep Gladiator รถแบบไม่มีประตู นะฮะ เป็นรถกระบะ Jeep Gladiator แบบไม่มีประตูให้ด้วย ไม่ต้องเปิดประตูกันเลยทีนี้ อ่ะต่อไปครับ Nissan Hardback นะครับ รถกระบะจาก Nissan คันนี้มีซันรูฟแต่ว่าไฟหน้าไฟท้ายเขาไม่แต้มมาให้นะฮะ ใครอยากได้ไฟหน้าไฟท้ายก็ต้องไปแต้มเองนะครับ มาติดกัน 2 คัน Nissan Hardbody รถกระบะนะครับ ใครอยากได้ก็ต้องไปจัด Matchbox นะฮะ Dodge Durango นะครับ รถสไตล์ SUV จาก Dodge ปกติเราไม่ค่อยเห็น ปกติจะเห็นเป็นรถเก๋งนะฮะ อันนี้เป็น SUV ยี่ห้อ Dodge ด้วย เพิ่งออกปีนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ใครถูกใจรถ SUV จาก Dodge ก็เนี่ยนะครับ Matchbox ทำมาให้แล้ว แล้วก็มี Jeep Gladiator ไม่มีประตูอีก 1 คันนะครับ กลายเป็นชื่อรุ่นไปเลยรุ่นไม่มีประตูนะครับ โอ้ยอันเนี้ย รถเหมือนรถผมเลย นะ Mini Countryman นะครับ แต่ว่าคนละสีกัน อันนี้ทำเป็นสีน้ำเงินนะฮะ สำหรับสายชอบรถมินิเนี่ยผมว่า Matchbox ทำดีมากๆนะครับ สมจริงแล้วก็ออกรุ่นอัปเดตตลอดนะ คันต่อไป 09 International E-Star นะครับ รถไฟฟ้าส่งของเขาทำออกมาเป็นรถสไตล์รถแวนนะครับ แล้วก็เขียนว่าเป็นยี่ห้อ Delivery นะครับ One Delivery แล้วก็ Nissan NV Van นะครับ Matchbox เขาชอบทำเป็นแบบมีธีมนะฮะ อย่างเช่นคันนี้ก็จะเป็น Adventure Tours ที่นิวซีแลนด์นะครับ เป็นเหมือนรถตำรวจท่องเที่ยวหรือองค์การท่องเที่ยวของนิวซีแลนด์ประมาณนี้ อุ้ยเจอรถสวยอีกแล้วครับ Audi TT RS Coupe นะครับ รถทรงคูเป้ 2 ประตูจาก Audi สีแดง กระชากใจมากนะครับ สวยปิดท้ายลังเลย นี่มี 2 คันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบคันไหนบ้างครับสำหรับผมเนี่ยก็จะถูกใจ Mitsubishi GTO นะครับ หรือ 3000 GT ทำออกมาเป็นครั้งแรกสวยทีเดียวครับ อีกคันนึงที่ชอบนะครับก็คือ Mazda Miata สีขาว หรือ Audi นะครับ TTRS Coupe แล้วก็ Mini Countryman นะครับ ก็เป็นอย่างที่บอกไปว่าคันเดียวที่ผมขับก็ชอบอยู่นะฮะ แต่เสียดายว่า ไม่มีรถเชสนะครับสำหรับคนที่ไม่ทราบเนี่ย Matchbox เขาทำเป็นรถเชสออกมานะฮะ อันนี้เอารูปมาให้ดู Matchbox Super Chase ออกมาปีที่แล้วนะครับ เป็นรถ Corvette ล้อเป็นล้อยางนะครับ แล้วก็รายละเอียดอาจจะดีกว่ารถ Matchbox ธรรมดา ก็เทียบเท่ากับ Matchbox Premium นะครับ แล้วก็ ไม่รู้ออกมายังไง ไม่รู้มากับลังไหนนะครับ ก็ต้องติดตามหากันต่อไป ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe ช่อง Zunggag ครับ ใน Facebook เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ